อยู่อำเภอใดจังหวัดอุบล
อยู่อำเภอไหนคะ
อำเภอม่วง อำเภอม่วงค่ะ
อำเภอเมืองมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
บ่มีอายุจักปีแล้วเนี่ย
อายุเท่าไหร่คะน้องอายุเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
20นึงน่ะป้าตุ
หนู 22
22ผู้งามเนาะอันนี้สาวอุตรดิตถ์นะ
เอาอีกแล้วห่วย
อุตรดิตถ์กับอันอุบลกับอีหยังเกาะ
อุดร
กับอุดร
อุดร
3 อค่ะ
3อไปอยู่โรงงานเดียวกัน อันมีคนเขามาคอมเมนต์ว่าสิอยู่ฮอด3 เดือนบ่สิบ่ได้ผัวก่อนติมีความรู้สึกจังไดเครียดบ่
เครียดคัก
เครียดคัก
ดูถูกคักโพด
ปุ่นแล้ว <laughs> เป็นหยังบ่เทื่อเขาดูผิดดูเขาดูถูกกับตัวบ่ได้ดูผิด <laughs> พูดน่ะสิ
เขาดูถูกเราเนาะ
มันก็เป็นความ
เออถ้ามีผู้บ่าวมาจีบสิเฮ็ดจังได สิเอาบ่
อยู่ซื่อๆตัว
อยู่ซื่อๆ <laughs> เป็นหยังผู้งามปานนี้คือบ่มีแฟน
บ่คันอยากเอาค่ะบ่คันอยากมี
เป็นคนบ่ดีค่ะเขาก็เลยทิ้ง
<laughs> โอ้แสดงว่าเคยมีตัวนี้เป็นคนบ่ดี ผู้บ่าวบอกว่าขอ Facebook แด่ว่าซั่นเอาให้เขาบ่ เอาให้บ่ บ่ให้เขาตามเอาเนาะเออเดี๋ยว
งาม ได้ค่ะ
เบิ่งก่อน
พูดคนพูดกับงาม
คุณงามงามคนละแบบงามคนละแบบ อันนี้อยู่อุดรอำเภอใดอีล่ะ
อำเภอหนองหาน
อยู่หนองหานเอาคนหนองหานอยู่บ้านใดหนองหานบ้านใด
อยู่หนองบัวแดง
เอาเหรออ๋อพี่เห็นอยู่พี่อยากไปเที่ยวอยู่
สวยสวย
หนองบัวแดงสวยเนาะ
รู้ไปมาแล้ว
เอาบ่
หนองบัวแดงว่ามันทะเลบัวแดงเลย
ยังบ่ทันเคยไป
เออเหรอ
เออคนละฝากทะเลบัวแดงมันอยู่ทางกุมภาวะ
เออเขาไปทะเลบัวแดงมาสวยอยู่
อายุจักปีกันแด่นี่
22
22นึงน่ะ
ซ้ำผู้นี้
ก็อายุหน่อยแท้ป้าดโถอันนี้สาวอุบลเด้
เด็กสุด
แค่สนาม
อพี่น้อง
เด็กสุด
แกสนามบ่ผู้ใดเป็นหัวโจกหมู่ ผู้นี้
รู้อีกแล้ว
หนูอีกแล้ว เดี๋ยวผู้ว่ามาขอเฟซเดี๋ยวสิให้เฟซบุ๊ก บ่ให้ดอกเนาะไปคอมเมนต์ไปอ่านเอาเด้อ สิบินแล้วจักโมงบินจักโมง ไอ้เพิ่นไปส่ง
เขาบอกเขาไปส่ง8
เที่ยง
โมง
8 โมงแต่ว่าเครื่องออกเที่ยงมันบ่
ค่ะ
อ๋อเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวโควิดหายพี่จังสิเข้าไปเยี่ยมได้ตอนนี้มันเยี่ยมบ่ได้เด้ แต่ว่าพี่ไปแล้วไกลไกลเด้อบอกก่อนไกลอีดีเด้จากสนามบินไปโรงงานน่ะไกลเด้โรงงานเนี่ยโรงงานข้างหน้าเนี่ย
เออประมาณ5 ชั่วโมงจั่งสิฮอดเนาะ
ไกล
รับแล้วรับอีก
ไกลแล้วก็
ส่ำอุบลมากรุงเทพพู้นแหล้ว
แต่ว่าอันนั้นอ๋อพากันซื้ออันมาม่าเด้อเพราะว่าอาหารที่เขาให้นะ อาหารที่เขาให้ตอนอยู่โรงแรมอ่ะมันลางคนบ่พออิ่ม ให้ซื้อเป็นพวก
ขนมเต็มกระเป๋า
บ่มีปัญหาค่ะ
โจกโจก
อัดเรียบร้อยแล้ว
โจก อีหยังก่อนนะ
อัดเรียบร้อยแล้ว
อัดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ผู้งามเนาะสูเบิ่ง
งามกว่าหมู่
<laughs> งามคนละแบบ
งามกว่าหมู่
อยากย้อนไว้เป็นเด็กน้อยเด้เนาะมาถ่ายเอาเด็กน้อย ผู้นั้นเดี๋ยวเขาสิไปส่งแล้วตัวหั่น
เอา